สวัสดีครับผม วันนี้ก็เข้าสู่ช่องน้าโรจน์คนตกปลาครับผม เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกหมายเท่าไหร่ครับ ก็คือไม่ได้ออกเลยครับผม ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ หมายนี้รกมากครับผม ผักตบหญ้าไทรรกมาก ปกติหมายนี้ผมมาไม่เคยพลาดนะครับ แต่วันนี้จะมีตัวให้ชมหรือเปล่า ก็ต้องไปติดตามดูครับผม ก็เป็นหมายใกล้ๆบ้านครับ ไปครับผม ไปติดตามรับชมครับผม ว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า มีตัวไปนอกวันนี้ ลมครับ มีลมครับวันนี้อากาศไม่นิ่ง ไปครับผม หมายนี้ไม่กัดครับ เดี๋ยวเราไปหาตีกระดี่กันครับผม หาหมายตีกระดี่กันครับ เผื่อจะได้สักแต้มสองแต้มครับผม ไปครับผม ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงหมายตีกระดี่แล้วครับผม ไม่รู้จะมีตัวอีกหรือเปล่าครับผม ก็เป็นหมายน้ำโล่งๆครับ หมายเก่าปีที่แล้วครับ ที่ผมมาตีครับผม นะครับ สภาพก็จะประมาณประมาณนี้ครับผม น้ำไม่ค่อยลึกครับ โอ้ป่าผักบุ้งอย่างหนาเลย เดี๋ยวลองเอากระดี่ตีครับผม ทำไมมันไม่ปั่น อ้าว อืม อยู่ครับอยู่อยู่กัดแล้วครับ อันนี้ไซส์สวย ในที่สุดเราก็หาเจอ โอ้จับไปได้ปะ ตาเลยนะ นี่ครับผมมาแล้วครับ โอ้ยกว่าจะได้ตัวครับผม มันย้อนแสงอะ ก็ไซส์ประมาณสาม สามขีด ครับผม กระดีครับผม ก็ประมาณนี้ครับโอ้ กว่าจะได้ตัวครับ คีบปากมาได้สักทีครับผม คีบตาเลย เกาะคอเดียว อืมหาตัวยากครับผม ใส่ถุงไปเลย หนึ่งแต้ม นี่ครับ แต้ม นะครับผมไปติดตามต่อครับ อืม โอเคครับผมวันนี้ก็ได้แค่แต้มเดียวนี่แหละครับผม กัดกระดีไก่ชนครับได้แต้มเดียวครับหลังจากย้าย ย้ายมาจากนู่นจากคลองครับผมหมายคลองก็ใช้กบยางตีก็ไม่กัดครับผม ก็เลยมาหมายนี้ใช้กระดี่ตีก็ตีไปหลายไม้เหมือนกันครับ หลายหน้าเหมือนกันครับก็จะได้ตัวหาตัวยากครับผม ก็เป็นหมายมหาชนครับผม หาตัวยากครับป่าลมก็ค่อนข้างแรงครับลมไม่นิ่งครับ ก็สภาพหมายครับผม นี่ก็สิบล้อโรงงานและก็ซอยที่ผมทำงานอยู่เขามาล้างรถครับ ครับมองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงงานและก็ซอยครับมองไปขาวๆครับผม เมื่อกี้ก็ได้ตรงนู้นครับปลาช่อน ไปครับผมกลับบ้านครับเดี๋ยววันหลังค่อยมาหาออกคลิปใหม่ครับผม วันนี้ก็ได้แค่นี้ครับผม ก็ได้พอป่นดูครับน้ำพริกถ้วยหนึ่ง <laughs> ได้เวลานะครับผม ลมครับผมลมแรง เฮ้ยหมายมหาชน โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม